ไม่ไปตรงนั้นนะเปียกนะอ้วน
ไปกันลึกนะอย่าไปกันลึกนะ
เปียกนะ
ถึกเล่นน้ำไหมครับ ถึกเล่นน้ำไหม
แสดงว่าหน้านั้นเขามาซ่อมแพ
อยู่ได้เราไม่ต้องออก
อืมไปอ่ะ
วันนี้
หมดแล้วเหรอแม่
อย่าไปไกลนะลูก
อืม
ไอ้แกซิว พี่เราด้วยไปด้วยขอเกาะด้วยให้
ต่อยไหม
เกาะกันเกาะไหมเกาะเกาะเกาะ
เอาซ่อมให้แม่
ไหว
ฮะ
เย้
ซ่อมนี้นะ
ไหว
น้ำเยอะๆซ่อมตรงนู้นไหม ไม่ด้วยไม่เคยมาเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกนะ
มากินส้มตำมา
เคยไปแต่ท่าดินแดง
หยิบ
ออกจากนอกวงมากินส้มตำ
เคยไปที่ท้องแม่ไอ้นั่นท่าดินแดงที่เราไปกันนะแจ๊ค จริงขอด้วยเอามาให้ด้วย
ขอข้าวผัดไหม
มึงก็มากินเถอะ
ป้าพอหยิบช้อนไปไหนอะป้า
นี่
ขอด้วยกันขอด้วยกัน
พี่ถึกมาเที่ยว
เฮ้ยมึงขาไม่เดิน
นู่นไปขอแม่ไป
กินส้มตำกับแม่
กำลังไป
นุ่งข้าวติดหัวนั่น
หัวใครเลย
ขอน้ำมึง ไง
หลอดมี
เอาลูกกินอะไรไหม ข้าวผัดไหม
ถึกกินส้มตำเหรอพี่
อยู่ได้เราไม่ต้องออก
อืมไปอ่ะ
วันนี้
หมดแล้วเหรอแม่
อย่าไปไกลนะลูก
อืม
ไอ้แกซิว พี่เราด้วยไปด้วยขอเกาะด้วยให้
ต่อยไหม
กันเกาะไหมเกาะเกาะเกาะ
เอาซ่อมให้แม่
ไหว
ฮะ
เย้
ซ่อมนี้นะ
ไหว
น้ำเยอะๆซ่อมตรงนู้นไหม ไม่ด้วยไม่เคยมาเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกนะ
มากินส้มตำมา
เคยไปแต่ท่าดินแดง
หยิบ
ออกจากนอกวงมากินส้มตำ
เคยไปที่ท้องแม่ไอ้นั่นท่าดินแดงที่เราไปกันนะแจ๊ค จริงขอด้วยเอามาให้ด้วย
ขอข้าวผัดไหม
มึงก็มากินเถอะ
ป้าพอหยิบช้อนไปไหนอะป้า
นี่
ขอด้วยกันขอด้วยกัน
เออเกาะไว้ก่อน
ไม่
พี่ถึกมาเที่ยว
ลงมาข้าง
เฮ้ยมึงขาไม่เด้อ
นู่นไปขอแม่ไป
กินส้มตำกับแม่
กำลังไป
นุ่งข้าวติดหัวนั่น
สั่ง
อืม
หัวใครเลย
ไม่ไปตรงนั้นนะเปียกนะอ้วน
ไปกันลึกนะอย่าไปกันลึกนะ
เปียกนะ
ถึกเล่นน้ำไหมครับ ถึกเล่นน้ำไหม
แสดงว่าหน้านั้นเขามาซ่อมแพ ต้มตำ ขอน้ำมึงดิ ไง ของมันมีไหม มี เอา
จ้าบ่า
มาลูกกินอะไรไหม ข้าวผัดไหม
ถึกกินส้มตำเหรอถึก
แต่ว่างั้นจะ สองคนมันมาทางบ้านฉันว่า
จ้า